การขันแล้วนะครับเอาละครับจระเข้ขบเล่นลูกก่อนนะครับเอาละครับมาดูจระเข้ขบกับสี่สิบไร่นะครับตอนนี้จระเข้ขบมาแล้วครับบอกแล้วเอาละครับสี่สิบไร่สี่สิบไร่ยังไงกรรมการว่ายังไงครับเรามีกรรมการอยู่นะไม่ต้องซีเรียสนะครับสำหรับกองเชียร์นะครับเชียร์ให้แบบมีความสุขเชียร์สิบไร่ไปได้ครับติดเข้ขบเข้ขบจ่ายไปเข้ขบจ่ายกลับมาติดสี่สิบไร่สี่สิบไร่วิ่งไปสี่สิบไร่ไปแล้วสี่สิบไร่สี่สิบไร่ยังไง สี่สิบไร่ทำไปหนึ่งศูนย์ขอดูเบอร์ด้วยเบอร์ด้วยหันหลังเสื้อด้วย หันหลังเสื้อด้วยใครยิงครับ หนึ่งเออสิบสี่สิบไร่ไปแล้วครับสี่สิบไร่ไปคนเดียวมาแล้วสี่สิบไร่ไปต่อใครตัดมาแล้ว โอ้โหวันนี้รู้สึกโค้ชแน่นไปหมดเลยครับโค้ชของทั้งสองทีมแน่นไปหมดสี่สิบไร่สี่สิบไร่โยนไปจิ้มไปไปแล้วสี่สิบไร่สี่สิบไร่ซัดจังหวะเดียวสี่สิบไร่ไม่ได้ครับโอ้โหไม่มีจังหวะเอาครับเล่นเร็วเลยครับเอาสี่สิบไร่ยังได้ลูกอยู่สามหนึ่งสี่หนึ่งยังไงยังไงสี่สิบไร่ยังไงยังไงยังไงไม่จ่ายล็อกกลับไปหนึ่งที่ติดไปได้กับซัดจังหวะเดียวไม่เข้าครับโอ้โห เอาละครับเริ่มไปแล้วครับสี่สิบไร่สี่สิบไร่สี่สิบไร่ยังไงสี่สิบไร่สี่สิบไร่มาไม่ทันครับล็อกไปหนึ่งทีครับสี่สิบไร่จิ้มมาลูกนี้ไม่ได้ครับกันครับลูกนี้ง่ายๆซัดจังหวะเดียวยังไงยังซัดจังหวะเดียวยังไม่ได้ครับไปแล้วไปแล้วครับตรงนี้ครับไปแล้วครับลูกนี้กรรมการที่สมศักดิ์ศรีทีเดียวนะครับสำหรับสิบสี่ไร่ยังไงยังไงไม่เข้ายังไม่ได้ครับโอ้โหก็ยังหนึ่งหนึ่งอยู่นะครับเอาละครับไปแล้วครับก็สิบสี่สิบไร่สี่สิบไร่สี่สิบไร่ สิบสี่สิบไร่โอ้โหลูกนี้ แต่ยังไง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 โอ้โหโอ้กรรมการดูอยู่นะครับว่าเล่นบอลหรือเล่นอะไรตรงนี้โยนยาวกลับมาอ้าวโก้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  หมายเลขอะไรเอ่ย หมายเลขเจ็ดครับหมายเลขเจ็ดโอ้โหไม่ได้ครับติดของสี่สิบไร่สิบไร่ดึงกลับมาสี่สิบไร่จ่ายมาแล้วไปไปแล้วครับสี่สิบไร่ไปแล้วสี่สิบไร่สี่สิบไร่โอ้โหมีเวลาครับ โอ้โหตอนนี้ดึงกลับมาซัดไม่ซัดหลอกหลอกจิ้มไม่ได้มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ สิบมาแล้วครับมาแล้วยิงซัดมาแล้วไม่ได้ครับโอ้โหหมดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับสำหรับทั้งสองทีมนะโอ้โห เกม เอาครับมาดูกันต่อครึ่งหลังแล้วทั้งสองทีมครับมาครับสี่สิบไร่ยังไงเบอร์สิบห้ายังไงเบอร์สิบห้ายังไม่จ่ายติดไปแล้วก็เกาะล่างเกาะล่างจิ้มไปจิ้มมาช้าไปนิดเดียวครับติดกองหลังของทีม สิบสี่ไร่สกัดออกข้างไปแล้วมานี่เป็นการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังแล้วครับมาบอลยังไงไม่ได้ครับเป็นยังไงสี่สิบไร่จิ้มสี่สิบไร่สวนขึ้นมายังไงไม่เข้าครับโอ้ยเกือบไปเอาแล้วครับยังไงยังไงยังไงมาจังหวะเดียวไม่ได้ครับโอ้ยเอาแล้วครับมาโอกาสทองไปอีกแล้วครับลูกเล่นเร็วเลยครับโยนกลับมายังไงยังไงยังไงเข้าไว้อีกแล้วโอ้ยเกือบไปเอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วเล่นหวาดเสียวอยู่เรื่อยนะครับสี่สิบไร่โยนยาวไปเลยไปแล้วครับสี่สิบไร่สี่สิบไร่ยังไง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 สี่สิบไร่ยังไงยังไงไม่เข้าเดียวกลับมายังไงยังไง ไปแล้วไปแล้วก่อล่างก่อล่างก่อล่างยังไงก่อล่างไม่เข้าครับผมกลับหลังไปดีกว่ายังไม่จ่ายครับใครจ่ายมาจ่ายเข้าไปเอาลูกนี้ออกจะทำอะไรก็ทำเลยนะครับสำหรับทีมของเกาะล่างครับไปแล้วครับสี่สิบไร่สี่สิบไร่ทำจังหวะเดียวยังไงยังไงยังไงไปยังไงโอ้ โอ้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  เบอร์สิบเจ็ดครับยิงไปแล้วครับโอ้โหเบอร์สิบเจ็ดครับสิบเจ็ดจ่ายให้กับกองหน้ากองหน้าด้านซ้ายเบอร์สิบล็อกกลับไปหนึ่งทียังไม่จ่ายดึงกลับหลังกลับไปนะครับสี่สิบไร่สี่สิบไร่ยังไม่จ่ายสี่สิบไร่เรียงลูกนี้ยังไงมาแล้วครับสี่สิบไร่สี่สิบไร่สี่สิบไร่โยนยาวมาให้กับกองหน้ากองหน้าทางด้านขวาล็อกกลับไปหนึ่งเอาละครับมาดูกันต่อลูกนี้โยนจากกลับไปยังไงไม่ได้ยังไงครับสี่สิบไร่ไร่ยังไงโยนกลับมาไม่ได้ครับติดติดเกาะล่างสี่สิบไร่ยังได้ลูกอยู่เอาละครับเกาะล่างต่อไม่ทันครับสี่สิบไร่มาอีกแล้วครับสี่สิบไร่โอ้โหกรรมการว่ายังไงครับโอ้โหลูกนี้ทะไหลเลยครับอ๋อขอโทษขอโพยกันครับนี่คือครับ ยังไงยังไงยังไงไม่ได้ครับผม ไปครับฟังกรรมการคนเดียวครับไม่ต้องมีปัญหาครับฟังกรรมการคนเดียวครับกรรมการของเรามาตั้งสามท่านเอาละครับยังไงครับสี่สิบไร่สี่สิบไร่ยังไงสี่สิบไร่จิ้มไม่ได้ไปแล้วครับก่อล่างก่อล่างก่อล่างไม่พ้นครับไปแล้วสี่สิบไร่สี่สิบไร่ยังไงไปแล้วก่อล่างสี่สิบไร่โอ้โหลูกนี้กรรมการบอกฟาวแล้วครับว่ากรรมการบอกฟาวแล้วครับโอ้โหที่เลยนะครับไปกันเต็มที่เอาละครับมาดูการฟรีคิกของนักกีฬาครับยังไงยังไงไม่เข้ามาแต่ลูกเป็นว่ามาอีกแล้วครับ ครับหมายดำเนินมาในใกล้ครึ่งเวลาหลังแล้วครับไปแล้วยังไงยังไงสี่สิบไร่โอ้โหไม่ถึงครับมาตรงนี้ว่าไงกรรมการ ไม่เข้าครับ ได้ลุกขึ้นมาครับโยนยาวไปเลยครับไม่ถึงครับลูกยังไงยังไงไม่ได้ครับ หมดเวลาการแข่งขันครับหมดเวลาการแข่งขันครับก็ขอเรียนเชิญนักกีฬาทั้งสองทีมครับลงสู่สนามเลย ครับลงสู่สนามเลยครับ